เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งพี่น้อง
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา หอมพี่น้องหอม หอมมัน โอ้หอมมันพี่น้อง ฮะ หอมมันไหม กินหอมมันมันคือจังนมแบบ นมอะไรอย่างวะ นมผงบ่ หอมหอมมันมันไหมโอ้ กินแบบกินได้เรื่อยๆ เอาแสบพี่น้องหวานกำลังดีหวานแบบหวานละมุน หวานละมุนนะคะหวานละมุน อืม อืม อืม
อีสานเฮาม่อนไทย
อืม แสบมันหอม อร่อย 조금 먹고 봐 맛 어때? 조금
효과예?
과일
맛있나요?
맛있어?
음.
어, 오빠 บอกว่าอร่อย 과일 봐.
영양도
어, 맛있어.
호박고구마 같
어, 고구마 진짜. 아니, 이, 이 먹고.
아까 그거야?
어, 먹고 이거. 이거 봐. 맛있어. 봐 이거. 어.
ขายยังไงคะ โลละห้าสิบ
아, 귀여워.
เอาสองโลค่ะ มันร่วง จะเอาสอง
이거 봐. 이거 너무 사이즈 너무 커.
เอาสองโลพี่
와.
어우, 잘 익었다.
어.
จ้ะ
말랑말랑하네.
เฮาบ่มมันในสูงมันบ่
어. 봐, 너무 좋아. 요, 이거, 이거 빨리, 오빠. 어때? 아니, 이, 아니, 아니, 맞아. 어, 이거 봐. 어. 어, 어, 어. 어, 이거 꿀. 오빠, 이거 꿀. 조심해.
꿀이요?
어, 어, 어.
어디?
오빠, 맛 어때요? 맛은 어때?
어, 달아요.
달아?
음.
หวาน รสชาติหวาน 그리고 어때? 똑, 똑같아 과일 한국은요?
가을 없어요. 똑같은 거 없어요.
똑같아 없어?
어, 이거 호박고구마.
쌤 호박고구마 똑같아ก็คือฟักทอง ไอ้ฟักทองมันเทศฟักทอง ฟักทองมันเทศหรือมันหวาน
제가 좋아하는
อ๋ออ๋อ แม่น่า <laughs> พุ่นน่ะยุ่งเต็มอยู่อืม 아니 이, 이 먹어.
아까 그거야?
어, 먹어 이거. 이거 봐. 맛있어. 봐 이거. 어.
ขายยังไงคะ โลละห้าสิบ
아, 귀여워.
มันร่วง
이거 봐. 이거 너무 사이즈 너무 커.
เอาสองโลพี่
와.
어우, 잘 익었다.
어.
จ้ะ
말랑말랑하네.
เฮาบ่มมันในสูงมันบ่
어. 봐, 냄새 좋아. 이거, 이거, 이거 빨리, 오빠. 어때? 아니, 이, 아니, 아니, 맞아. 어, 이거 봐. 어, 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 어. 아, 이거 꿀, 오빠, 이거 꿀, 조심해.
꿀이야?
어, 어, 어. 오빠, 맛 어때요? 맛은 어때?
어, 달아요.
달아?
음.
หวาน รสชาติหวาน 그리고 어때? 똑, 똑같아, 과일 한국은요?
가을 없어요. 똑같은 건 없어요.
똑같아, 없어?
어, 이거 호박고구마.
쌤, 호박고구마. 똑같아 ก็คือฟักทอง ไอ้ฟักทองมันเทศ ฟักทอง ฟักทองมันเทศหรือมันหวาน
자,
อ๋ออ๋อแม่น่า <laughs> ผู้นั้นยุ่งเต็มอยู่อืม เอามกบา
아, 이게 꿀이구나.
อ่า
맞아, 똑같아.
똑같아
음.
이거 봐. 꿀 เบอร์อันนี้ล่างผึ่งพี่น้องล่างผึ่งแล้วก็น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ 백 퍼센트 꿀 백 퍼센트
สุดยอด
honey lemon honey lemon
레몬?
เอ่อเอ่อ
맛있어요?
꿀 꿀 그리고
꿀. 아, 먹는 거야?
어 어 어 맛 어때? 봐봐 먹어. <laughs>
แซ่บหลาย ไอ 아우, 맛있다.
โอ้อร่อย อร่อย
เอาแม่มิว
이거 열어주세요.
เครื่องดีอะ
이거 나 열어주세요. Honey lemon นะคะ honey lemon น้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าสดชื่นอ๋ออืม หวาน หอม